นอกจากกรณีสหกรณ์เครดิตยูเนียนคลองจั่นแล้วนะคะยังมีอีกหนึ่งกรณีที่เกี่ยวข้องกับวัดพระธรรมกายก็คือเรื่องของที่ดินที่จังหวัดเพชรบูรณ์และจังหวัดพิจิตรกว่า 2,000 ไร่ที่เป็นที่มาของพระลิขิตของสมเด็จพระสังฆราชในปี 2552 นะคะซึ่งก็จะต้องมีการตรวจสอบเพราะว่าหลังจากที่มีกรณีเป็นพระลิขิตขึ้นมาก็ได้มีคำสั่งให้เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายมอบคืนที่ดินให้เป็นสมบัติของวัดแทนที่จะเป็นของตนเองทำให้เกิดข้อถกเถียงนะคะว่าพระลิขิตฉบับนั้นนำไปสู่คำสั่งว่าพระธรรมชโยต้องอาบัติปาราชิกหรือไม่คุณหทัยรัตน์ พหลทัพวันนี้ไปสำรวจที่ดินแปลงนั้นค่ะ
ทีมข่าวไทยพีบีเอส ลงพื้นที่พบกับนางพิมพ์ทองมา หนึ่งในชาวบ้านที่ขายที่ดินกว่า 120 ไร่ ให้กับนายถาวร พรหมถาวร นายหน้าที่เจรจาขอซื้อตั้งแต่ปี 2535 โดยอ้างว่าจะนำที่ดินแปลงนี้ไปสร้างวัดสาขาของพระธรรมกาย และจะสร้างงานให้กับชาวบ้าน
เขาจะสร้าง วัดที่ใหญ่ใหญ่มากเลยสำหรับแบบให้คนทั้งหมู่บ้านหรือทั้งอำเภออะไรเนี่ย มากราบไหว้บูชาอะไรสร้างองค์พระใหญ่ๆอ่ะสร้างตรงเนินตรงเนี้ยจ้ะ ที่เขาพูดอยู่นะ จ้ะ
เป็นวัดอะไรยังไงคะ
ก็ไม่ทราบรายละเอียดแต่ก็เพราะเขาพูดเขาเป็นฝ่ายคุยมากกว่าเราเป็นฝ่ายฟัง จ้ะเขาว่าจะสร้างวัดให้คนไปกราบไหว้บูชาอะไรเป็นที่ศักดิ์สิทธิ์อะไรประมาณเนี้ย
ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่มันก็ไม่ค่อยได้อะไรสักหน่อย
เมื่อ 20 ปีที่แล้วนายหน้าที่เป็นลูกศิษย์วัดพระธรรมกายได้เข้ามากว้านซื้อที่ดินในอำเภอชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์ไปกว่า 800 ไร่นะคะ โดยบอกชาวบ้านว่าจะนำที่ดินแปลงนี้ไปทำประโยชน์ด้วยการสร้างวัดสาขา แต่จนถึงตอนนี้ที่ดินยังไม่ถูกใช้ประโยชน์และมีสภาพอย่างที่เห็นค่ะ ส่วนที่ดินแปลงนี้ นายบัญญัติเนนเจียม ขายให้กับนายหน้าพร้อมกับเพื่อนบ้านคนอื่นๆ เพราะทำการเกษตรไม่ได้ผล แต่หลังจากขายที่ดินไปแล้ว ก็ยังคงเข้าใช้ประโยชน์จากการขุดสินแร่ทองคำไปขาย เพื่อสร้างรายได้ และจ่ายค่าเช่าให้กับตัวแทนจากวัดพระธรรมกายเป็นรายปี ร่องรอยของการขุดสินแร่ทองคำและเครื่องจักรในการคัดแยกแร่แบบภูมิปัญญาชาวบ้าน จึงมีให้เห็นอยู่ในพื้นที่ ที่ไหนยังไงคะ
กินอยู่ที่นี่ทำกินอยู่ที่พื้นเดิมเอง
ค่ะ แล้วจ่ายเงินจ่ายทองให้ใครยังไงคะ
มันหลายคนนะครับที่เขาเข้ามาเก็บมาอะไรเนี่ย แต่ไม่มีสัญญาไม่มีหลักฐานอะไร เขาไม่ได้เขียนอะไรหลักฐานไว้ให้เลย
ป้ายอ่ะ
ทีมข่าวได้ตรวจสอบการถือครองที่ดินแปลงนี้พบว่ามีการซื้อขายเปลี่ยนมือตั้งแต่เดือนสิงหาคมปี 2535 ผู้ครอบครองคือพระชัยบูรณ์สุทธิผล หรือพระธรรมชโย เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย ซึ่งต่อมาวันที่ 29 พฤศจิกายน 2549 ได้โอนที่ดินให้กับวัดพระธรรมกายเป็นผู้ถือครอง
ถ้าดูตามหลักฐานที่มีอยู่นะครับในเอกสารสารบบเนี่ย ก็ พระชัยบูรณ์นะฮะสุทธิผลเนี่ย ก็มีการซื้อที่ดินจากชาวบ้านนะครับหลายๆแปลงเนี่ยทั้งหมดก็30กว่าแปลงเนี่ย ก็ซื้อ มาในชั้นน3ก นะฮะเป็นเอกสารน3ก ซึ่งซื้อมาประมาณเดือนสิงหาพฤษภาอะไรนะฮะ ก็ ต่อมาเนี่ย ก็มีการ ออกโฉนดนะฮะออกโฉนด
อดีตผู้ใกล้ชิดพระธรรมชโยเล่าว่าที่ดินแปลงนี้เจ้าอาวาสซื้อไว้เพื่อเก็งกำไรเพราะได้ข้อมูลจากนักธรณีวิทยาว่ามีสินแร่ทองคำเป็นจำนวนมาก จึงได้เข้ากว้านซื้อพร้อมกับที่ดินในอำเภอวังทรายพูนจังหวัดพิจิตรรวมกว่า 2,000 ไร่
ท่านต้องการขยาย มีที่ดินให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ ในทุกรูปแบบ นะครับ ในส่วนหนึ่งซื้อมาก็ขายไปอย่างที่เกาะช้างเนี่ย ไปซื้อมา2 ล้านปลายปีขาย200 ล้านให้นายทุน แต่บอกชาวบ้านว่าจะไปทำสถานที่ปฏิบัติธรรม ชาวบ้านก็ขาย เพราะด้วยความศรัทธา แต่ปลายปีขายนายทุนแทน อย่างนี้
นั่นมองว่าท่านกำลังทำธุรกิจอะไรสักอย่างหรือว่าต้องการที่จะเพิ่มพูนทรัพย์สินให้เพิ่มมากขึ้น
ท่านจริงๆแล้วท่านเป็นนักธุรกิจเลยล่ะฮะ
การครอบครองที่ดินเหล่านี้เป็นเหตุให้พระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก มีพระลิขิตให้เจ้าอาวาสพระธรรมกายคืนที่ดินและทรัพย์สินให้กับวัดเมื่อปีพ.ศ. 2542 แต่พระธรรมชโยไม่ยินยอม กรมการศาสนาจึงเข้าแจ้งความต่อกองปราบปรามในข้อหายักยอกทรัพย์ ซึ่งต่อมาปี 2549 พนักงานอัยการฝ่ายคดีอาญา 5 จึงขอถอนฟ้องพระธรรมชโยและนายถาวรพรหมถาวร จากนั้นพระธรรมชโยจึงมอบทรัพย์สินทั้งที่ดินและเงินสดกว่า 1,000 ล้านบาทให้แก่วัดพระธรรมกาย หทัยรัตน์ พหุนทัพ ThaiPBS รายงาน